อ๋อครับ มาเที่ยวบ้านสิงห์คำครับวันนี้ ตรงนี้เขาจำลองเหมือนหินนะครับเนี่ย มากับลูกสาวนี่ครับ นี่แม่คนนี้แม่อันนี้ลูกสาว โอ้ปลาตัวใหญ่เลย
ทีนี้เข้าป่าเลยเข้าป่า
สวยมากเลยครับเนี่ย
ป่าปังวะ
ตรงนี้เป็นปลาคาร์ฟตัวใหญ่นะครับเนี่ย โอ้นี่ โอ้ใหญ่มากๆเลยครับเนี่ย เป็นน้ำตกด้วยเนี่ย สวยเลยครับเนี่ย เดี๋ยวพาเดินชมไปเรื่อยๆนะครับ ให้กับลูกสาวด้วยวันนี้ ให้ดูกล้องหน่อย
มันไปคว้าไก่เลยเลี้ยงตัวเลยใช่
บดใส่ซ้ำก็ได้อ่าน เทียบตาแล้วก็ได้อ่านนะ
ไม่อ่านนะเป็นที่เขาน่ะ เจ้ามันถือว่า
แม่เขาเรียกว่าอะไรนั่นลูกอะไรกลมๆเนี่ย
ไม่รู้ตอนที่แม่มามันยังไม่มีลูกนะแต่นั่นแต่มันเป็นโอ้นู่นไปถ่ายนู่นสวยพูดไงเตียวหันพูดไง
นี่ครับป้านี่ครับป้า สู้ๆป้าว่าสู้ๆ
เมื่อคืนยังไม่เห็นเลยนะ คืนนั่งทำ
ส่งให้น้องดอยแล้วเมื่อคืนนี้ ลูกไฟฟ้าติน บ้านสิงห์ธรรมนะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน อันนี้มอนนะครับเนี่ย ยังไงมอนเมื่อคืนนี้เป็นไงครับ <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้พามอนมาเที่ยว ที่บ้านสิงห์ธรรมนะครับ เดี๋ยวไปเลยครับ ให้ลูกเดียวนี่เข้าไปข้างใน โอ้ก็ทำเหมือนเป็นถ้ำภูเขาเลยเนี่ย เข้าไปด้านใน โอ้สวยมากเลยครับ โอ้สวยเลย เขา ทำเหมือนถ้ำจริงนะแม่นี่ อ๋อ โอ้สวยจริงๆครับเนี่ย เป็นน้ำตกนะครับนี่ไหลลงมาเลย นี่พ่อ
เราอยู่ข้างบนมันก็ได้
เดี๋ยว เนี่ยจะเป็นน้ำตกไหลลงมาจากข้างบนนะครับเนี่ย น้ำจะใสมาก ครับแม่เดี๋ยวขึ้นไปครับ โอ้สวยมากเลย
บนนั่นก็มีนะ ไปไหมไปบนนู่นไหมเอ๊ะ
ฮะ
เอ๊ะ
เดี๋ยวพ่อนกดูตรงนี้ก่อน โอ้ ชันมากเลย
สูงมากร้อนมาก
เพราะว่าเนี่ย
โอ้ วิวสวยมากเลยครับเนี่ย อย่าไปตรงนู้นนะ
นี่มันไม่มีน้ำหรอก
นี่แหละฝั่งนู้นป่ะ อ๋อวิวข้างบนสวยเลย มีภูเขาด้วยนู่น ไหนตรงนู้นมีไดโนเสาร์ด้วยเห็นไหมน่ะ
ไม่ใช่ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
อ๋อไดโนเสาร์ไม่ใช่ไดโนเสาร์แต่เป็นไดโนเสาร์เหรอ
โอ้โห
ใช่เหรอ
ไดโนเสาร์ โอ้โหมันมีตา มันเป็นตาแล้ว
อันนี้ก็ทำเป็นน้ำตก
ตรงนี้
ตรงนู้นก็จะทำเป็นน้ำพุใช่ไหมน่ะ
ไม่ใช่หลุมออก
ข้างบนมันน้ำไม่ค่อย
มันอยู่หนังนี่เหรอ
ใสเท่าไหร่
มันอยู่หนังนี่เหรอมันอยู่หนังไทยหลุมนี่เหรอหมายถึงไทยหลุม
ตามไปเลยตามไปกับไกด์ตัวน้อยๆ <laughs> สวยไหมมันสวยไหม อ๋อสวยมากเลยครับเนาะไดโนเสาร์นะครับนะ
ไดโนเสาร์
ไดโนซอรัสใช่ไหม
ไทรเซราทอปส์ครับพี่น้อง
ไดโนเสาร์สวยเลยครับเนี่ย
ไทรเซราทอปส์
เดี๋ยวให้ชมวิวบรรยากาศรอบๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกน้ำตกแล้วก็น้ำพุ น้ำจะใสมากเลยครับเนี่ย
ไม่ค่ะ
<laughs> ใสจนเขียวเลยไหม โรงเรียนจะถ่ายรูปไหม
น้องเดินจนไปดูไปทางเมย์นั่นนะ
เดี๋ยวพ่อนกจะถ่ายให้
ฮะ
โอ้
นี่รอบนางใครลูกเนี่ยนางโตให้นะลูก
น้องดิวเขา ไปถ่ายไดโนเสาร์ตัวใหญ่แล้วน่ะ
โอ้เดี๋ยวตัวนั้นจะใหญ่กว่า
เดี๋ยวพ่อนกถ่ายรูปให้ ไดโนเสาร์สีทอง
ลูกไดโนเสาร์
โอ้นะเขาแกะงานไม้หรือเปล่าเนี่ยนะ
ฮะ
เนี่ย
เดี๋ยวไปถ่ายข้างในนู่นสวยกว่า
นี่ใช่ไหมเข้าไปได้ใช่ไหม
ไหนได้
ถ้ำนี่ โอ้ถ้ำเยอะมากครับตรงนี้ก็ถ้ำอีกที่หนึ่ง เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในครับ
ตัว
อันนี้เขาเรียกว่าก็อดซิลล่าใช่ไหม ฮะลิงใหญ่นะครับเนี่ย ก็อดซิลล่า
อยู่บนนั่นใช่หรอ ไปแกะเข้าไปแกะ คนงาน
เนี่ย
เอากางแกหัวค่ะดิ
มือใหญ่มากครับเนี่ยนี่ก็อดซิลล่า
เอากันเอากันเยี่ยมคือคนงามใครกัน เอากันเอากันเอากัน
มอนถ่ายรูปให้มอน ถ่ายรูปไหม อ๋อทำนี่ก็จะมีหลายอย่างนะมีทั้งช้างเนี่ย ช้างแล้วก็ เนี่ยหมีด้วยใช่ไหม นี่ตรงนี้ก็จะเป็นหมีนะครับ หมีตัวใหญ่เลยนี่ เดี๋ยว สมมติไปนั่งกับพี่นะ ไปนั่งกับพี่เลยเดี๋ยวถ่ายรูป
เอาผ้าเอากันเอาผ้าเอากัน
ไม่ว่าเอาภาพวิดีโอเนี่ยมันชัดกว่าว่ะ แล้วค่อยไปตัดเอา
หนึ่งสอง
ยิ้มด้วยยิ้มด้วยยิ้มด้วย เดี๋ยวป้าพามาดูอะไร
ไม่เดี๋ยวกูไปถ่ายตัวนั้นข้างในนั่นเห็นไหมน่ะ
โอ้น่ากลัวเลยนะ
เร็วๆเข้ามา
แม่ไปทำอะไรอ่ะอยู่ข้างในน่ะไดโนเสาร์แม่น่ะ โอ้ยน่ากลัวเลยครับเนี่ย นี่เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อนะครับเนี่ยใช่ไหมแม่ ไดโนเสาร์กินเนื้อใช่ไหม โอ้
เอาเข้าใส่นั้นเลยน้องเดีย น้องเดียขึ้นไหนน้องเราได้กันเต้นเนี่ย
เฮ้ยจะเข้าไประวัง ระวังระวัง
ยืนนี่ยืนนี่ น้องเดียวมาพี่น้องเดียวมาพี่ อ่ะยืนนี่อ่ะยืนนี่ยืนนี่ภายในนี่ยืนนี่อ่ะหามาอีก อ่ะถ่ายหมดเลยอ่ะถ่ายหมดเลย
เดียจะพึ่งดิ ฮะ โอเคภาพวิดีโอดีกว่าแล้วค่อยเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อใช่ไหม โอ้น่ากลัวมากเลยครับเนี่ย เหมือนจริงมากเลยเนี่ย โอ้ เนี่ยดูฟันมัน กี่ซี่กี่ซี่นับดูดิ
48 48
โอ้18ซี่นะครับ
48
48ซี่ ไปเราไปดูที่อื่นต่อ ไปตรงนี้ได้ไหม
ไปถ่ายที่วัดนั้นไหม
ตรงนี้ก็จะเป็นลำธารนะครับ เป็นน้ำตกลำธารไหลลงมาจากภูเขา ถ่ายรูปไหมแม่
เดี๋ยวต้องมาที่
อ๋อถ้ำสวยมากเลยครับ
สิงโตก็มีเนี่ยนก
พวกเขาทำได้เหมือนจริงนะ
นกใหญ่
โอ้สิงโตนี่ครับตรงนี้สิงโต สิงโตก็มี ลิงก็มี ไดโนเสาร์ก็มี <laughs> มีทุกอย่างเลย ช้างก็มีนะครับเนี่ย
หมีก็มีค่ะ
หมีก็มี
หมีอะไร
เขาเรียกว่า อันนั้นเขาเรียกว่ากอซิลล่าหรือคิงคองใช่ไหม เดี๋ยวตามไปดูข้างบนกันครับเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน วันนี้พาครอบครัวมาเที่ยวกันครับ เดี๋ยวออกเข้าไปดูข้างในไปข้างบนนะครับ เดี๋ยวจะเดินขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับ เดี๋ยวดูข้างบนว่าเป็นยังไง สวยเหมือนกันนะครับ ดู เดี๋ยวพามาดูข้างบนกันครับว่าเป็นยังไง
ตรงนั้นห้ามถ่ายไม่ให้ถ่ายลูก
เขาไม่ถ่ายไป
มาถ่ายนี่
ตรงนี้ก็จะเป็นงานแกะสลักนะครับเนี่ยเป็นไม้อะไรครับไม้สักหรือเปล่า
ไม่สักก็ ต้องหาข้อมูล ไม่สักไม่แดง สวยนะเนี่ย
โอ้ขัดแกะได้สวยมากเลยครับ
สวยเนี่ย ประณีตมากเลยอ่ะ
อันนี้เป็นไม้อะไรพ่อนี่ไม้สักหรือเปล่า
ข้างบนน่าจะเป็นไม้สัก
นี่ที่เขาแกะนี่ครับนี่
มันนี่
สวยมากเลย ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะพ่อนะ บ้านสิงห์คำ อยู่อำเภอเชียงคำนะครับ
บ้านผาฮาว
บ้านผาฮาว บ้านผาฮาวแต่หมู่บ้านเป็นหมู่บ้านผาฮาวแต่ที่นี่เป็นที่เที่ยว
ครับ อยู่ที่หมู่บ้านผาฮาวนะครับ อำเภอเชียงคำนะครับตรงนี้เขาเรียกว่าบ้านสิงห์ธรรมนะแม่ใช่ไหม
มัน ขึ้นมาบนแท่นะ
<laughs>
นี่แม่
ให้ชมวิวมุมสูงนะครับ เป็นปลาคาร์ฟตัวใหญ่ ฮะ ตัวใหญ่มากเลย
นู่นตัวนั้นอ่ะ
ตัวนั้นน่ะอ้วนเลยเนาะ
ใช่ ไปดูตรงนั้น
ตรงนี้ก็จะเป็นนกใช่ไหมนกอะไรนะเขาเรียกนกอะไร
ไม่รู้อะนกฟลามิงโก้
นกกระยางขาวหรือเปล่าที่มันชอบกินปลา
ใช่ใช่
ฮะ อันนี้ก็ปลาอันนี้เขาเรียกว่าลูกอะไรนี่
ไม่รู้
อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าลูกว่าอะไรเหมือนส้มโอนะครับเนี่ยใช่ไหม ลองจับดูดิ
อืม
นี่ครับลูกใหญ่มากเลย คล้ายๆส้มโอครับ แต่ไม่รู้เขาเรียกลูกอะไร ลูกใหญ่มากเลย ได้
เดี๋ยวไม่กัน
ให้ชมบรรยากาศรอบๆนะครับตรงนี้ เดินเข้ามาสู่จุดที่เดิมนะครับ แล้วก็จะกลับแล้วครับ
ถอยหลัง น้ำใสใส ก็บอกจะน้ำมันก็น้ำเป็นข้าวแต่ปลามัน โอ้ยนี่แกเขาลงมาหา
คลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับผม ใน EP หน้าเจอกันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ